แล้วมาอยู่กับผมกับด่านใหม่ Rhythm of the Seas แล้วเรามาดูสกอร์ตรงนี้ครับ Mac พี เอ็น ที ขึ้นมาเป็นอันดับ หนึ่งสี่เจ็ดจุดสามห้า เรามาดู replay เขากันซิว่าเขาขับยังไง เปิดเลยครับ ตอนนี้ผมไม่รู้ทางนะ เปิด เปิดตาแรกนี่แหละ อืม ตรงนี้ double drift เนาะ โอ้โห ทางค่อนข้างไอ้นี่เลย กว้างอยู่นะ ทางกว้างอยู่ น่าจะเล่นง่ายอยู่ครับ ตรงนี้ bird ไหม โอ้ exit ตรงนี้ครับ พี เอ็น ที exit ตรงนี้แล้ว แล้วตรงนี้ โอ้ แล้วทางตรงโคตรไกลเลย อย่างนี้ตัว Funky Bird ได้เปรียบแน่นอนครับ ทางตรงยาวอย่างนี้ โอ้โห แล้วเลี้ยวขวามาตรงนี้ แล้วดูตรงอีกโคตรไกล <laughs> อย่างนี้บอกเลยว่าต้อง Funky Bird เท่านั้นแล้วด่านนี้ โอ้โห ตรงยาวเลยด่านนี้ ตรงยาวอย่างเดียวเลย อืม โอเคครับ ดูทรงแล้วต้อง Funky Bird เลยนะด่านเนี้ย ตรงยาวอย่างเงี้ย มา ลองกับเงาเขาสิ พี เอ็น ที มาครับ โอ้ ข้างหน้านี้ต้องกดในตัสสำรองว่ะ ใช้ไปแล้วหนึ่ง ตรงนี้ยังไงเนี่ย ใช้อีกอัน อันที่สอง โอ้โห มาถึงใช้สองอันเลย เอ้ย แล้วผมไม่รู้โค้งครับ อืม ยังไม่รู้มุม ยังไม่รู้มุม ยังไงนี้ ยังไงนี้ เอ็กซิตตรงนี้เลยเหรอ จัดไป โอเค ตรงนี้ คัดชาร์จไหม ไม่ โอ้โห มัน เดี๋ยว เดี๋ยวผมยังไม่รู้มุมของด่านครับ ตรงนี้ตรงยาวเลยว่ะ แล้วผม โอ้โห แล้ว ยังไงเนี่ย ตรงยาวอีกแล้ว แล้วในตัสสำรองผมใช้หมดเกลี้ยงเลยว่ะ ดูแล้ว นี่เพิ่งรอบแรกนะเนี่ย ใช้หมดห้าถังเลยว่ะ อะไรครับเนี่ย โอ้โห ยังไงดีเนี่ย รอบแรกใช้หมดเลยว่ะ ห้าครั้ง โอ้โห ด่านมันตรงยาวเกินว่ะ ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ครับ เมื่อกี้เปิดประลองด้วยนี่เลย อันดับสิบห้า <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ นะ ตอนนี้เริ่มลังเลเลยว่า Funky Bird มันดีหรือเปล่า เมื่อกี้ลองแล้วหมดไปเลยห้าครั้ง ตั้งแต่รอบแรก <laughs> หรือว่าเราเล่นลายผิดไม่รู้นะ แต่ว่าตรงเนี้ยที่แน่ๆ ใช้ก่อนเลยทีนึงอ่ะ เสียแน่ๆตรงเนี้ย หนึ่งตรงเนี้ย เออ มัน มันไม่ถึงโค้งไง ตรงนี้ก็เสียอีกทีนึง เป็น เป็นสองทีแล้วเนี่ย แค่โค้งแรก ตรงนี้ S Charge ไหมเนี่ย เฮ้ย เบิร์ด โอเค เริ่มเริ่มรู้มุมแล้วครับ เอ้ย อุ้ย เบรกทันวัว เอ็กซีตรงนี้ อุ้ย สองถังตรงนี้ตรงยาวได้ไหมเนี่ย ตรงยาวเลย ใช้สำรองเลย อันนี้ไม่เป็นไร เราเล่นแค่ไอ้นี่ challenge challenge แค่รอบเดียว จัดไปให้หมดเกลี้ยง เอ้ย แล้วผมแซงเงาอ่ะ ผมแซงเงาอ่ะ ตรงยาว ตรงยาวครับ เหลือสำรองอีกถังหนึ่ง โอเค ถึงเส้นชัยอย่างนี้สวยครับ แล้วผมยังไง ยังไง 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 โอ้โห แล้วแซงเงา พี เอ็น ทีว่ะ แค่สองตา โอ้โห โคตรเก่งเลยว่ะ โอ้โห ชมตัวเองว่ะ เฮ้ย เอ้ย เอาว่ะ อย่างนี้ผมขอลงไอ้นี่เลย สี่หก เลย ขอลง สี่หก เลย โอ้ย เดี๋ยวต้องดูลายใหม่ว่ามันยังไง เพราะว่ารู้สึกว่าแค่รอบแรกในตัดห้าถังก็หมดเลยว่ะ มาเราสู้กับเงาตัวเองละ ลง สี่หก เลยงี้ ลุย เงานำเงานำเงานำเงา เออ เอ้ย สะกิดสะกิด แต่ว่ายังนำเงาอยู่จ้า โค้งท้ายสวยๆ อ้าว อ้าว สี่หกไหมเนี่ย โอ้โห สี่เจ็ดจุดศูนย์ เหลือไว้เพื่อ เฮ้ย นิดเดียว นิดเดียว เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้โห เหลือไว้เพื่อ โอ้ อ้าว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  สี่หกก็ดีครับ ยูฮู สี่หกแล้วจ้า เย้ แต่ว่า ผมว่าผมลงได้อีกว่ะ ขออีกว่ะ มัน สี่หกจุดเก้า ขออีก ขออีก ยังไม่พอใจ นำห่างอย่างนี้ นำห่างอย่างนี้ โค้งท้ายแล้วครับ สี่หก เท่าไหร่ แค่นั้นแหละ สี่หก เท่าไหร่ นำห่างอย่างนี้ เออ โอ้ จุดหก โว้ เค พอใจแล้ว <laughs> สี่หกจุดหก พอใจแล้ว อ่า นี่ใช้เวลาไปเท่าไหร่เนี่ย เอ่อ แปดนาที โอ้ สี่หกจุดหก เราไปเล่นแบบสองแลบมั่งดีกว่า สองรอบมันกว่า ไป แล้วก็เป็น Max วาย พี ที อันดับที่หนึ่งนะครับ หนึ่งนาทีสามสี่ เมื่อกี้เราเล่นแลบเดียวเท่าไหร่นะ สี่หกจุดหก ใช่ไหม เดี๋ยวเราดูรีเพย์ของ วาย พี ที ซิว่ารอบแรกเขาเข้าที่เท่าไหร่ครับ ไหนมาดูซิ มาดูซิรอบแรกเข้าที่เท่าไหร่ สี่เจ็ดจุดสาม เลยละอ้าว อย่างนี้เราก็มีหวังละสิง่าไปเราลุยกันเลยครับ เราเล่นรอบแรกไปเมื่อกี้ สี่หกจุดหก นะ ของ วาย พี ที สี่เจ็ดจุดสาม มาลองดูครับ นี่ยังไม่รู้เลยว่าสองแลบจะบริหาร Funky Bird ยังไงเนี่ย รู้สึกว่ามันจะหมดตั้งแต่รอบแรก <laughs> เออ เปิดมาสวยไปก่อนหนึ่งอันนะ double drift เฮ้ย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  โอ้เสียเลยเมื่อกี้ไม่เต็มหลอด เสียความเร็วเลย เอชชาร์จเฮ้ย มันไม่มีแรงสะบัดเมื่อกี้ช้านะครับ มันไม่มีแรงสะบัด โอ้แล้ว เอ้า drift ตรงนี้เหรอ ไม่ตรงไปเหรอ เออ ถ้าตรงไปอาจจะในตัดหมดไง ถ้า drift เฮ้ย แล้วผมนำ วาย พี ที มาอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ก็แซง วาย พี ที แล้วสิครับ ยูฮู สามสามจุดเจ็ด โอ้โห เปิดมาได้อย่างสวยงามครับ อ่า ผมว่าผมลงได้อีกเยอะเลย ไปลุยต่อดีกว่าครับ ลงได้อีกเยอะ เพิ่งตาแรก อ่า โอ้ รอบแรก สี่หกจุดเจ็ด เอาว่ะ อุ้ย แต่ว่าในตัดสำรองหมดเกลี้ยงเลยว่ะ ถึงปะวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห แบบ หมดเกลี้ยงเลย ห้า ห้าถังหมดเกลี้ยงตั้งแต่รอบแรก รอบสองจะยังไงนี่จะถึงเส้นชัยไหมเนี่ย โอ้โอ้ อย่างนี้ตรงนี้ต้อง ต้องดิฟแล้วล่ะ <laughs> ในตัดหมดเกลี้ยง โอ้โห อืม จะไปถึงไหมเนี่ย โอ้โห จบ จะถึงไหมเนี่ย ฟังกี้เบิร์ดผมหมดแล้ว ต้องดิฟแล้วล่ะ หมดอย่างนี้ต้องดิฟแล้วล่ะตรงนี้ อ้าว แล้วผมนำเงาตัวอย่างนี้ก็เตรียมตัวเข้าเส้นไปที่เท่าไหร่ สามสามจุดห้า ว้าว เอาวะ ค่อยๆลงทีละนิด ลุยต่อสิครับ อย่ารอรีรอ ลุยต่อยูฮู จุดห้าศูนย์ โอ้ ลงมานิดนึง อ่า ยังดี ยังดี ลุยต่อสิครับ รออะไรล่ะ นำโคตรห่างอย่างนี้ จุดสองเลยว่า โอ้ เป้าหมายของผมบอกเลยตอนนี้ เป้าหมายผมสามสองแล้ว เอาลงสามสองแล้ว อืม มีลุ้น มีลุ้น ไปลุย เย้ แล้วผมก็ลง สามสอง แล้วแล้วครับวู้ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดคอมเมนต์ กดอะไรก็ได้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย